สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ยว่าสัปดาห์นี้ครูเพชรพาเด็กๆเรียนรู้หน่วยอะไรคะ หน่วยครอบครัวของเรา ซึ่งวันนี้นะคะ ครูเพชรก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำกิจกรรมเกมการศึกษาค่ะ ครูเพชรนะคะ มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะ เกมนั้นมีชื่อว่าเกมเรียงลำดับอนุกรมค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเล่นเกมกับครูเพชรหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาดูที่ภาพแรกนะคะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่ามีบ้านสีอะไรบ้าง ภาพแรกเป็นบ้านสีแดง ภาพที่สองเป็นสีอะไรคะ เป็นบ้านสีเขียว บ้านสีแดง บ้านสีเขียว และภาพถัดไปน่าจะเป็นบ้านสีอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ถูกต้องแล้วค่ะ บ้านสีแดงนั่นเองค่ะ ปรบมือให้ตัวเองดังๆค่ะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆเรามาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพแรกก็คือภาพน้องหมาสองตัว ถัดมาก็คือภาพคุณปู่ ถัดมาก็คือภาพน้องหมาสองตัว แล้วก็ภาพคุณปู่ และภาพถัดไปน่าจะเป็นภาพอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพน้องหมาสองตัวนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพถัดไปนะคะ ภาพถัดไปมีภาพอะไรบ้างนะ มีดอกไม้ มีคุณแม่สองคน แล้วก็ดอกไม้ และภาพถัดไปน่าจะเป็นภาพอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพคุณแม่สองคนนั่นเองค่ะ เรามาดูภาพถัดไปนะคะ มีภาพอะไรบ้างนะ มีภาพมด แล้วก็ภาพคุณยาย แล้วก็เครื่องหมายคำถาม แล้วก็มีภาพคุณยาย แล้วก็มีมด ภาพที่อยู่ตรงเครื่องหมายคำถาม น่าจะเป็นภาพอะไรคะเด็กๆ ติ๊กตัก ติ๊กตัก ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพมดนั่นเอง ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะเด็กๆ แล้วมาดูที่ภาพสุดท้ายนะคะ มีภาพอะไรบ้างคะ มีน้องแมว มีน้องหมา แล้วก็มีเด็กผู้ชาย แล้วก็จะมีเครื่องหมายคำถาม แล้วก็มีน้องหมา เด็กผู้ชาย แล้วก็น้องแมว ภาพที่อยู่ในเครื่องหมายคำถาม เด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นภาพอะไรคะ ระหว่างภาพน้องแมว ภาพน้องหมา แล้วก็ภาพเด็กผู้ชาย เด็กๆคิดว่าภาพอะไรนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพน้องแมวนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ต่อไปเรามาดูใบงานกันนะคะเด็กๆ ใบงานหน่วยที่ 23 ครอบครัวของเรา คำชี้แจงให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ให้สัมพันธ์กัน และเขียนคำตามรอยประค่ะ
สำหรับวันนี้เวลาของครูเพชรก็หมดลงแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบาย